สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับคอมเมนต์ชาวโลกนะครับ คอมเมนต์ชาวโลกในวันนี้พาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูคอมเมนต์ภายใต้เพลงที่โด่งดังเป็นอย่างมากในเวลานี้นะครับ อย่างเพลงสุดปังของสาว MILLI ภายใต้สังกัด YUPP Entertainment นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปล่อยเพลงพักก่อนไป ปัจจุบันยอดวิวก็ 70 กว่าล้านวิวเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม แล้วก็มีการนำพักก่อนเนี่ยไป cover ในเวอร์ชันต่างๆ รวมไปถึงเล่นในแอปต่างๆ ด้วย ล่าสุด MILLI ครับก็ทำเรื่อง Talk of the Town อีกครั้งหนึ่งหลังปล่อยซิงเกิลที่ 2 สุดปังออกไป มีเนื้อหาพูดประมาณเกี่ยวกับความสวยความมั่นใจนะครับ และความแตกต่างของผู้หญิงในแต่ละสไตล์ผ่านภาษาและรูปแบบการร้องที่แตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางภาษากลาง ภาษาเหนือ ภาษาใต้ ภาษาอีสาน ภาษาลู หรือว่าภาษาญี่ปุ่นนะฮะ รวมไปถึงภาษาอังกฤษด้วย คือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากและสุดปังจริงๆ ตอนนี้ยอดวิวปาเข้าไปที่เกือบ 5 ล้านวิวแล้วนะครับ ใช้เวลาคือเพลงอ่ะถูกปล่อยในวันที่ 14 ตอนเย็นนะครับ ก็แปลว่ายังไม่ครบ 3 วันเต็ม ยอดวิวเกือบ 5 ล้านวิว ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด ก็มีคอมเมนต์มากมายจากแฟนเพลงชาวต่างชาติที่แวะเวียนเข้ามา แล้วก็ผ่านมาเห็น MV นี้ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปฟังคอมเมนต์ว่าชาวต่างชาติคิดเห็นยังไงกับ MILLI และก็เพลงสุดปังนี้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ที่ 1 เขาบอกว่า เธอมีศักยภาพที่จะเป็นไอดอลเคป๊อปเหมือนกับลลิสามโนบาล ใครเห็นด้วยกับฉันนะครับ พี่แกเนี่ยจากที่เข้าไปส่องนะครับเขาก็ทำช่องเหมือนกันนะฮะ น่าจะเป็นชาวอินโดนีเซียหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าพูดภาษาไปทางอินโดนีเซียครับ ก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับว่าฉันเห็นด้วยนะครับ แต่บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเธอดุเกินไปสำหรับพวกเขา <laughs> อันนี้ก็คือมาแซวนะก็คือการแรปของเธอเนี่ยดุดันมาก ก็มีคอมเมนต์ต่อมาอีกว่าพวกเขาควรจะปล่อยเพลงด้วยกันแน่นอนครับ บางคนก็บอกว่าก็เหมือนกับกามิกาเซ่ครับ บางคนบอกว่าถ้าเทียบความสามารถแล้วเนี่ยฉันคิดว่าผู้หญิงคนนี้ดีกว่า เหมือนเสียงร้องของเธอตอนท้ายเพลงเนี่ยก็เห็นด้วยหลายคนเลยครับ บอกว่าเธอเนี่ยน่าจะไปเป็นไอดอลเคป๊อปเหมือนกับลิซ่าเลยนะครับ เม้นต์ต่อๆมาเป็นภาษารัสเซียครับบอกว่าไม่น่าเชื่อคุณคือราชินีแห่งการแรป ดนตรีที่น่าทึ่งมันเหมือนกับการตายและเกิดใหม่มันพิเศษมาก ฉันชื่นชม Queen MILLI คอมเมนต์ต่อมาครับจากรัสเซียเช่นเดียวกันครับ บอกว่าเพลงของแรปเปอร์ที่ยอดเยี่ยมของไทยยุคนี้นะครับ เมนต์ต่อมาชาวต่างชาติครับพูดในเมนต์ว่า ฉันชอบเสียงของ MILLI เธอชอบปรับแต่งเสียงของเธอได้ ช่างเป็นพรสวรรค์ที่พูดถึงเป็นพิเศษก็คือเธอนั้นสวยมาก เมนต์ชาวโลกเมนต์ต่อมาบอกว่า เสียงร้องของเธอใช่เลยบวกกับการแรปที่ลุกเป็นไฟ เธอมีทุกอย่างที่สมบูรณ์อยู่ที่นี่แล้ว คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่พบสิ่งนี้ใน Spotify Spotify ก็คือแอปฟังเพลงนะครับ เขาบอกว่าใครช่วยแปะลิงก์ให้หน่อยจะได้ไหมนะครับ เมนต์ต่อมาบอกว่าเพลงของคุณยอดเยี่ยมมาก ฉันมีความสุขมากตอนนี้ รักคุณจากเวียดนาม เพื่อนบ้านของเรานี่เองครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า MV นี้สุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อมาพูดไว้ยาวครับบอกว่าหยุดพูดว่าเธอคือนิกกี้มินาจแห่งประเทศไทย เห็นได้ชัดว่าเธอคือหนึ่งเดียว MILLI แห่งประเทศไทย จะไม่มีรุ่นอื่นของนิกกี้ มินาจ เหมือนกับจะไม่มี MILLI เวอร์ชันอื่น ทั้งคู่เป็นราชินีในเลนของตัวเอง เม้นต่อมาครับ เสียใจ ฉันไม่สามารถเข้าใจที่คุณพูด แต่ท่อนแรปทำให้ฉันหัวเราะได้ ก็น่าจะหมายถึงว่าท่อนแรปเนี่ยทำให้เขามีความสุข แล้วก็ส่งเสียงหัวเราะออกมาได้จากก้นบึ้งนั่นเอง เม้นต่อมาบอกว่าชอบมากเลยคำว่าสวย FC จากลาวเด้อ ปังมากแม่นะครับ โอ้โห จากลาวก็มาด้วยครับ นี่บ้านใกล้เรือนเคียงเราเองครับ เราก็ไปฟังเพลงลาวเหมือนกัน ลาวก็มาฟังเพลงเราเหมือนกันนะครับ เพลงลาวก็ที่ดังๆ กันใน TikTok นะครับ ที่บอกว่าใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายแน่นะ จะพาไปกินแกงหน่อไม้นะครับ เพลงนั้นก็ปังมากนะฮะของลาว เม้นต่อมาบอกว่าเธอบอกว่าเธอเป็นแฟนคลับของนิกกี้ ก็เห็น MILLI บอกเหมือนกันนะครับว่าเธอเป็นแฟนคลับของนิกกี้ มินาจนะครับ ในการประกวด The Rapper นะครับ เธอก็ได้โชว์การแรปแบบนิกกี้ มินาจออกมานะ เม้นต่อมาบอกว่าหยุดโกหกตัวเอง คุณรู้ว่าคุณได้รับความรู้สึกของนิกกี้ มินาจจากเธอ โอ้ หลายคนพูดถึงเลยครับ นิกกี้ มินาจ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ นิกกี้ มินาจเธอก็เป็นแรปเปอร์หญิงที่มีความจัดจ้านเป็นอย่างมากนะครับ จี๊ดมากเลยนะครับ เป็นแรปเปอร์ชาวอเมริกันนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า 3.23 ก็คือนาทีนะครับ เธอพูดคำว่าสวยเป็นภาษาไทย ซึ่งแปลว่า beautiful อ้าว <laughs> ตกลงใครแปลใครอะเนี่ย เม้นต่อมาครับบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ดุดันมากเลย ทำได้อย่างไม่น่าเชื่อ เม้นต่อมาบอกว่า MMM แนะนำฉันมา ฉันก็เลยมา เธอน่ารักและเท่มาก ไม่รู้ว่า MMM คือใครนะ ก็น่าจะเป็นสื่อของประเทศเขานะครับ อันนี้ก็เข้ามาจากเกาหลีนะ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าทันใดนั้น YouTube ก็เด้งขึ้นมา และนำพาฉันมารู้จักเพลงที่ไม่รู้จัก แต่ฉันแปลกใจ เพราะฉันชอบเพลงนี้ ก่อนที่จะมีคนมาคอมเมนต์แกมากมายครับ คนไทยบางคนบอกว่าเราอ่านไม่ออกนะครับ บางคนบอกว่าประมาณว่าไม่รู้แปลกใจแต่ชอบเพลงนี้หรือเปล่านะครับ เออ ก็งง หลายคนงงนะ บางคนก็เข้าใจบอกว่าเขาบอกว่ามันแปลกแต่เขาก็ชอบค่ะนะครับ แล้วเขาก็ตกใจ เขาตกใจ เขาบอกว่ามีคนมากดไลค์ให้เขาถึง 200 กว่าคนนะครับ เขาก็เลยมาบอกเขียนต่อว่า โอ้พระเจ้า ทำไมฉันถึงได้ไลค์เยอะขนาดนี้ ฉันเพิ่งเขียนว่า YouTube นำพาฉันมาสู่เพลงนี้ ฉันรู้สึกประหลาดใจที่เพลงนี้น่าฟัง แม้ว่าฉันจะไม่รู้ภาษาก็ตามนะครับ โอ้โห และนั่นนะครับก็คือคอมเมนต์บางส่วนของชาวโลกที่มีต่อ MILLI ในเพลงเพลงนี้นะครับ สุดปังนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ลองเข้าไปฟังใน channel ของ YUPP ต้องบอกว่าโคตรปังจริงๆ รับรองว่าเพลงนี้ต้องเผยแพร่ไปยังสายตาชาวโลกอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเพลงนี้เนี่ยไม่น่าจะหยุดอยู่แค่นี้ครับ น่าจะหลากหลายสิบล้านแน่นอน สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์คอมเมนต์ชาวโลกแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ